สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในช่วงข่าวสั้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเดี๋ยวกีจะมาสอนใส่ part อันเซนด้วย อันดับแรกเลยก็คือตอนนี้ทะลุ สี่แสน เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็แสดงว่า เขาจะปลดโหมด ปรับแต่งขนขึ้นมา อันนี้คือเขายังไม่ได้อัปเดตนะ ก็เลยยังไม่มีติ๊กถูก แล้วก็เหลือแค่อันสุดท้ายคือ สี่แสนสองหมื่น เหรียญจะได้โหมดปาร์ตี้ไส้กรอก นั่นแหละตามนั้น แล้วก็อันนี้เป็น รายละเอียดของธงอย่างเช่น เวลาเราซื้อ bundle อะแล้วใน bundle มีให้ธงให้พวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาแปะๆไว้ก่อนว่าออกแบบไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็คือธงประจำบ้าน จะได้ประมาณนี้ เอ่อแล้วอันนี้ก็เป็นรูป art ของแต่ละคนก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะส่งไปนะสำหรับคนที่ซื้อมา สำหรับคนที่ซื้อ เป็นแต่ละขั้นแต่ละขั้นเขาก็จะส่งมาให้ ก็นั่นแหละค่าส่ง สามสิบ เหรียญหรือถึง หกสิบ เหรียญถ้าเป็นประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี card ของแต่ละคน เป็นบัตรประจำตัว ก็มีพวกข้อมูลพวกอะไรอย่างนี้ของตัวละครนะนะ แล้วก็มีสายให้ด้วยอะไรอย่างนี้ อยากได้ไอเนี้ยมากเลยอ่ะ มันคือพวงกุญแจเว้ย แต่อันนี้เขายังออกแบบไม่เสร็จ อันนี้เป็นที่เขาร่างๆมาก่อน น่ารักมากเลยอ่ะ พวงกุญแจจิบี้แต่ละคนอ่ะ อันนี้คือแบบฉันอยากได้มากเลย แต่ฉันไม่มีเงิน <laughs> เอาเป็นว่าใครมีเงินแบบเหลือเฟือก็ไปจัดกันได้ อันนี้เขาก็ ส่งตัวอย่างมาให้ดูกันหมดแล้ว อืม อันนี้ก็เหมือนเดิม และไอ้ที่น่าสนใจเลยก็คือไอ้นี้ เป็น Event Final Giveaway ก็คือคนที่เขาซื้อออกแบบตัวละคร จำได้ป่ะที่กี่เล่าให้ฟังอ่ะ ที่มันจะมีแพ็คหนึ่งที่ออกแบบเป็นตัวละครในเกมอ่ะ ไอ้นั้นอ่ะเขาแจก เขาเอามาแจกอีกอันนึง ก็คือสำหรับคนที่สนใจเนี่ย ให้กดเข้าไปลิงก์นี้ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะ login เป็นของตัวเองอ่ะ พอ login เข้าไปปุ๊บอ่ะ ให้ทำภารกิจตามนี้ให้หมด ให้แต้มมันขึ้น แล้วสูงสุดเนี่ยมันกี่ไม่แน่ใจว่ากี่แต้ม ประมาณ ยี่สิบเก้า แต้มมั้ง สูงสุดรวมกันทั้งหมดอ่ะ เราก็ให้ลุ้น ลุ้นว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่า ถ้าเขาเลือกเรา เราก็จะได้เป็นตัวละครในเกม เขาจะเอาเราไปออกแบบ ซึ่งกี่เล่นไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่จะได้เป็นตัวละครในเกมนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าสำหรับใครที่สนใจก็ลองลองไปเล่นดูได้นะ เผื่อฟลุกขึ้นมา เออ ไอ้นั้นก็ถือว่าแบบแซบอยู่นะแก ก็ ข่าวใหม่ก็มีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ที่น่าสนใจมันก็มีแค่แบบเนี่ยพวงกุญแจจิบี้ กับการที่เราจะได้เป็นหนึ่งในตัวละครในเกมนี้ <laughs> แล้วก็มาลุ้นกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของอันเซน ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ากิเนี่ยตั้งเป็น สิบแปด ปีขึ้นไปเอาไว้ แล้วก็ เหมือนเดิมทุกอย่างอะสำหรับคนที่เคยดูช่องกิมาตั้งแต่แรกนะก็คือมันจะมีลิงก์ใต้คลิปนี้ใช่ไหม แล้วคำใบ้เนี่ยเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือกิจะเอาคำใบ้มาอยู่ท้ายคลิปที่เป็นของอันเซนเลย ก็เข้ามามันจะเป็นหน้านี้ สมมติเห็นหน้านี้แล้วเราก็แค่กดฉันอยากได้สิ่งนี้กดปุ่มนี้เข้าไป แล้ว ถ้าเกิดคนอ่านคำอธิบายอ่ะเนี่ยคำอธิบายมันเขียนชัดมากว่ารหัสกี่ตัวรหัสเป็นตัวอะไรบ้างมันก็จะบอกใช่ไหม ก็โอเคพอกดอันนี้เสร็จแล้วมันจะเป็นหน้านี้ พอเป็นหน้านี้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือใส่อีเมล ไอประเทศเนี่ยกี่ไม่แน่ใจว่าจะต้องใส่หรือเปล่าแต่ใส่ประเทศไทยไปก่อนก็ดีแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีให้ใส่ discount code ก็คือโค้ดส่วนลด อย่างเช่นของ part นี้ คือห้าครั้งก็ใส่เลขห้าไปแกก็ไปดูคลิปเนี่ย ไอ้นะมันบอกแล้วว่า เขินกี่ครั้งในคลิป part สองแกก็ไปดูคลิป part สองว่าเออจำนวนการเขินมันมีกี่ครั้งแค่นั้นเองแล้วแกก็เอามาใส่ อย่างเช่นของล่าสุดเลยของยูโตะอย่างเงี้ย ชื่อ <laughs> ไอชื่อชื่อเฉพาะของกางเกงในที่ยูโตะใส่คืออะไรแกก็แค่ไปดูคลิปของฉันหรือถ้าแกขี้เกียจแกก็ลองไป search หาใน Google ถ้าแกรู้อะนะ <laughs> แล้วแกก็เอารหัสมาใส่แล้วแกก็กด apply ตรงนี้ นี่มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า get พอเปลี่ยนเป็นคำว่า get ปุ๊บแกก็กดไปเลย ไอ้มันให้ใส่อีเมลก่อนแต่ว่าไม่ใส่ละกันขี้เกียจ <laughs> แกก็กด get พอกด get เนี่ยมันก็จะเด้งไปหน้าให้เลือกว่าจะโหลดวิดีโอเก็บไว้หรือว่าจะดูเลยแค่นั้นเองง่ายๆแค่นี้ประมาณนี้ ทั้งคลิปก็มีแค่นี้แหละมาอัปเดตเฉยๆว่ายอดมันไปถึงไหนแล้วแล้วก็ พวกของสมน้ำหน้าคุณเขาทำไปถึงไหนแล้ว <laughs> แต่แต่แต่ฉันอยากเป็นตัวละครในเกมนี้จริงๆนะฉันอยากให้ ตัวละครที่ฉันออกแบบมันไปอยู่ในเกมมากเลยเออขอให้เขาเลือกฉันติดละกัน โอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละก็บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าเวลาถ้ามันมีอัปเดตอะไรสำคัญอีกก็ค่อยมาคุยกันละกันโอเค อ๋ออีกเรื่องนึงขอฝาก เอ็ม วี ของวง Oh My Girl Summer Comes ที่เพิ่งมามันก็ไม่ได้เพิ่งมาหรอกมันมาตั้งแปดวันแล้ว ก็ไปช่วยปั่นวิวหน่อยฉันจะบอกว่าฉันชอบเพลงนี้มากเลยถึงแม้ว่า คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเขาบอกว่าเพลงมันรกนะแต่ฉันชอบวงนี้มาก <laughs> เพลงเข้าหูอะแต่ว่าเพลงก่อนหน้านั้นไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่อีเรียวเลิฟอะเออมาก โอเคไปละบ๊ายบายนอกเรื่อง